สวัสดีครับเพื่อนๆ ในโซเชียลทุกคน ในออนไลน์ทุกคนนะครับผม ตอนนี้นะครับ กระผมและทีมงานนะครับ เรากำลังจะปลูกต้นสมุนไพรลงในพื้นที่หมื่นวาไร่นะครับ แต่ตอนนี้เราปลูกก่อนต้นแรกนะครับ หมื่นวาไร่นี่นะว่าเริ่มรวมทั้งของเราด้วยของเพื่อนด้วยนะครับ หมื่นวาไร่ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังนะครับ กำลังลงปลูกต้นแรกนะครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรไทยนะครับ สมุนไพรไทยเนาะ
มันเปียกชื้น
นะครับผม
ชื้นๆ นี่มัน
ก็สำหรับกินใบนะครับ กินใบก็ได้นะครับ ก็จะเอาไปต้มน้ำกินเป็นยาก็ได้นะครับผม เอาไว้กินเป็นยาเนาะนะครับ
ต้นก็ได้
ของสมุนไพรของโบราณโบราณนะครับ ในประเทศไทยมาแล้วนะ ตอนนี้เรา อันนี้ก็นากับผมเองครับ โอ้โห อยู่หล่อชิบหาย โอ้ย ตาย โอ้ย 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 ทำนา โอ้ย หล่อควันเหลือง เอ้า นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยที่พวกเราได้ลงปลูกไว้ในพื้นที่หมื่นไร่ของพวกเราเองนะครับผม โอ้ย ตอนนี้ครับ นี่ก็เพิ่งไถที่เนี่ย ไถที่ได้ไปประมาณอาทิตย์ 10 วัน หญ้าขึ้นเขียวแต่แล้ว เอ้า นู่นที่มากำลังขุด กำลังขุดลงต่อนะครับ ลงสมุนไพรเลย ลงสมุนไพร อันนี้คือเป็นท้ายไร่ท้ายสวนนะครับผม ที่เพิ่งไถ ที่เพิ่งไถนะครับ ตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มเม็ด เอาหล่อลิ้นลายบ่าวนี่ โอ้ย โอ้ย ยิ้ม ยิ้ม อ้าย หรอย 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 เอ้ย สวัสดีครับ ชมคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผมนะ กดติดตามด้วยนะครับ ได้ทุกช่องทางเลยนะ ทางช่องทาง Facebook และก็ทางช่องทาง YouTube เลยนะครับผม สวัสดี บ๊ายบาย จุ๊กกรู จุ๊กกรู